สวัสดีครับผมคลิปนี้คุยเรื่องแปลงผักครับกับที่น่าจะสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมได้อัปเดตวิธีการทำแปลงผักขนาดเล็กประมาณสี่คูณสามเมตรนะครับแปลงนี้เลยก็มีการกำจัดวัชพืชแล้วก็หว่านด้วยปูนขาวนะครับแล้วก็สเปรย์น้ำให้เปียก เพื่อให้หญ้าขึ้นเพื่อให้วัชพืชขึ้น รอบนี้ก็มีวัชพืชขึ้นผมก็เลยใช้คราดเนี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้วัชพืชเนี่ยตายก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะหว่านเมล็ดพันธุ์ผักลงไปเป็นผักกาดนะครับผักกาดกวางตุ้งแล้วก็ผักชีผักกาดหนึ่งกระป๋องเนี่ย หว่านในแปลงขนาดสี่คูณสามเมตรได้พอดีเลยไม่ควรหว่านถี่กว่านี้ถ้าแปลงเล็กกว่านี้เนี่ยมันจะถี่เกินไปนะครับแต่สี่คูณสามเนี้ยยังถี่อยู่นะประมาณห้าคูณสามเมตรเนี่ยพอดีเสร็จแล้วก็ใช้คราดเนี่ยเกลี่ยนะครับเกลี่ยให้เมล็ดพันธุ์เนี่ย คลุกเคล้ากับดินให้ดินกลบนิดนึงถ้าจะคุมด้วยเศษหญ้าแห้งก็ยิ่งดีนะครับเพราะว่ามันจะช่วยเก็บความชื้นทำให้เมล็ดเนี่ยงอกเร็วเสร็จแล้วก็สเปรย์น้ำใส่ให้เปียกเลยครับแค่นี้ครับการทำแปลงผักให้ปลอดวัชพืชก็คือไม่ให้มีหญ้าขึ้นมีแต่เมล็ดพันธุ์ผักของเราขึ้นถ้าเราขุดแล้วก็ หว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปเลยเนี่ย อาจจะมีหญ้างอกขึ้นมาตามเราควรสเปรย์น้ำในรอบแรกก่อนเหมือนคลิปก่อนที่ผมนำเสนอให้ดูนะครับคลิปนี้ก็เลยมาหว่านให้ดูจริงกับแปลงผักขนาดจิ๋วสี่คูณสามเมตรนะครับหว่านเมล็ดพันธุ์ผักหนึ่งกระป๋องและที่สำคัญนะครับข้อควรรู้อย่างหนึ่งก็คือไม่ควรใช้ปุ๋ยคอกหว่านในแปลงเพราะว่าวัชพืชจะขึ้นเยอะมาก แต่ถ้าใช้ได้ก็ต้องสเปรย์น้ำอย่างที่บอกนะครับสเปรย์น้ำให้เปียกก่อนให้วัชพืชขึ้นก่อนเราค่อย กำจัดวัชพืชต้นเล็กๆออกแล้วค่อยหว่านผักแค่นี้เองครับก็จะมีผักกินสวนกระแสความแห้งแล้งเพราะว่าที่สวนเนี่ยขุดสระไว้เป็นสระน้ำซึมมีน้ำตลอดทั้งปีเลยก็ใช้ปั๊มตัวจิ๋วแล้วก็ ใช้แบตเตอรี่สิบสองโวลต์นะครับแล้วก็ ใช้หัวสปริงเกอร์แบบ พี อี เคลื่อนที่ได้ถอดเก็บได้ให้น้ำอย่างต่อเนื่องก็จะมีผักกินแล้วในหน้าแล้งนี้สวัสดีครับ